สวัสดีครับ Nano oK นะครับ มาวันนี้เดี๋ยวมาลุยกันต่อนะครับ จากเมื่อวานนะครับที่เก็บงานไปไม่เสร็จนะครับ พอดีช่วงบ่าย3บ่าย4เนี่ยฝนตกนะครับ ก็ต้องหยุดนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำกันต่อวันนี้นะครับ เช้ามานี่ก็ มองครับไปทำอะไรนะครับ ก็มานี่ก่อนนะครับ มาล้างกระบะก่อนกระบะนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่า บางทีมันสกปรกมันก็จะพารถให้ดูเก่าไปด้วยนะครับ เราก็ต้องล้างครับ บางทีต้องล้าง เนี่ย มันก็คือหลักการเก็บงานรถนะครับ มันต้องล้างนะครับ บางทีถ้ามันดูเก่าไปเลยนะครับ ก็ต้องทำเดี๋ยวก็มาทำกันต่อนะครับ ไอ้ภายในน่าจะได้แล้วนะพูดถึง เพราะเขาแห้งแล้วแห้งยังเนี่ย เกือบแห้งแล้วแต่ว่า ผมว่าดีขึ้นเมื่อวานอะดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ลุยต่อให้จบนะครับ จะเป็นลูกเก็บเรียกลูกหยุมหยิมแล้ว นะครับ จุกจิกนะครับนิดหน่อยแล้วนะครับไอ้พวกนี้ก็ ใช้เวลาหน่อยแต่ยังไม่รู้ว่าจะเสร็จกี่โมงเนาะก็ มาช่วยกันทำไปนะครับห้องเครื่องเสร็จแล้วเมื่อวานนี้ทำไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวก็จะมี ลูกหยุมหยิมแหละนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที นะครับ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gain.
สรุปเจ้า Mitsubishi Strada นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผม ก็ลืมถ่ายคลิปเลยว่า มันเสร็จยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ก็เก็บรายละเอียดประมาณนี้นะครับล้อเลอดุมเดิมผมก็ชอบแบบนี้นะครับ ให้มันสวยสะอาดไว้นะครับ เนี่ยนะครับก็ทรงกันซี ก็ออกมาได้ประมาณหนึ่งนะครับ พอมีทรง นะครับ ใครหาอยู่นะครับ ก็ลองดู นะครับรถเข้าไร่เข้าสวนเนาะ พอได้อยู่นะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับ ปี03นะ เอาราคาไปหน่อยแล้วกัน นะครับ ภาษี66นะ ล้อเวล18นะครับ ติดมาเอาไปด้วย นะ แถมไปจัดไป นะครับภาษี66เห็นไหมไม่น่าเห็นแล้วฟิล์มดำปีเลยนะดำปีหมีควายเลยก็ รวมๆเก็บออกมาก็ได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็ ลืมเมื่อกี้ลืมถ่ายฝนมันจะตกนะครับ ผมก็รีบเลยออกมาจอดก่อนหน้าบ้านนะครับ ก็ ออกมาได้ประมาณนี้อ่ะราคาไป 11.9 ไปนะ ปี03นะใครสนใจหารถเข้าไร่เข้าสวนก็เสร็จแล้วนะเจ้าสตาร์ด้า นะครับ ใครจะหาไปใช้ติดต่อมา Nano oK ยินดีรับใช้นะครับ ยังไงก็ ฝากกันไปด้วยนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ แนะนำการทำรถหรือว่าทำรถด้วยกันแบบนี้นะครับตามๆกันไป นะครับ เก็บทำนู่นนี่นั่นนะครับ ชงรถ นะ ผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และใครที่นะครับมาดูผมโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจนะครับ หรือบังเอิญเปิดมาดูนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนแหละครับนะครับ ก็ยังไงก็ติดตามกันเอาไว้นะครับ มีรถอะไรผมก็จะมานำเสนอนะครับ แต่รถคันนี้ก็ นะครับขายนะครับ ก็ใครสนใจก็ทักมานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ Nano oK ครับ